ให้เซ็นใบลาออกเนี่ยครับจะได้ไม่เสียประวัติการทำงานเนี่ยความเชื่อแบบเนี้ยครับมันถูกต้องไหมครับตามกฎหมายเนี่ย
ไปสมัครงานที่ใหม่เนาะ เดี๋ยวจะส่งผลต่อการเขารับเข้าทำงาน
เขารับทำงาน
อ่า ต้องบอกว่าประสบการณ์ในช่วงทดลองงานเนี่ย มันสั้นนิดเดียวเองนะ ฉะนั้นเวลาที่เรานำข้อมูลไปเขียนในเรซูเม่อะ เราจะไม่นำประสบการณ์ในช่วงทดลองงานไปเขียน เพราะว่าข้อมูลที่เราจะระบุประสบการณ์เนี่ย ที่ควรจะนำไปเขียนในเรซูเม่ควรเป็นประสบการณ์ หนึ่ง ปีขึ้นไป
อ่า
หรืออย่างน้อยที่สุดเลยอะคือ หก เดือน
อ่าครับ
แต่ทดลองงานอะมันแค่สั้นๆ มันยังการันตีความสามารถของเราไม่ได้เท่าไหร่ ฉะนั้นตอบคำถามนะ มีผลไหมในการที่เขาเลิกจ้าง เพราะว่าเราไม่ผ่านทดลองงาน ช่วงระยะเวลาสั้นๆ
คุณก็ก็ไม่มีผลเพราะมันไม่อยู่ในเรซูเม่อยู่แล้ว
อ่า ก็ไม่ได้ไปเขียน ฉะนั้นเราอย่าไปเชื่อ เอช อาร์ นะคะ เขาอ้างว่าไม่ผ่านทดลองงานเนี่ย หนูเขียนใบลาออกนะ จะได้ไม่เสียประวัติ ตามกฎหมายคือนายจ้างเขาจะต้องเลิกจ้าง แล้วก็ต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้าง ตามมาตรา สิบเจ็ด ด้วย
วันเกิดอย่างนี้เราทำงานครบร้อยยี่สิบวันเราก็ควรได้เลิกจ้างด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ให้ค่ะ ได้ ได้อะไร ค่าชดเชยอ่า
เชยค่าชดเชย
ทำงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเนาะ ทดลองงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้ว นายจ้างเขาเลิกจ้าง เราจะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด แต่ถ้าไปลาออกได้ไหม
ถ้าลาออกก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ
อ่า ลาออกจะไม่มีสิทธิ์ได้ค่าชดเชย อย่าไปให้เขาหลอกได้นะ